ปีศาจลูกหนัง
เออร์ลิงฮาแลนด์คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงปีศาจ
Erling Haaland
Erling Haaland กับการทำลายสถิติของเขามีอะไรกันบ้าง
มา
นะ
สืบเนื่องนะจากแมนเชสเตอร์ดาร์บี้
อ่า
ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้ว แต่การแฮตทริกของ Erling Haaland ในนัดเนี้ยมันสร้างสถิติใหม่ นักเตะคนแรกในพรีเมียร์นะทำแฮตทริกในบ้าน สาม นัดติดต่อกัน นัดพาเลสมานอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ๋อเรื่องแรกนี่ติดต่อกันก่อน
สถิติที่ สอง ก็คือ ทำสามแฮตทริกได้ไวที่สุดจากการลงเล่นพรีเมียร์ลีก แปดนัด
แปดนัด
ซึ่งเจ้าของสถิติเดิมคือเจ้าหนูมหัศจรรย์เบบี้โกอย่างไมเคิลโอเว่นทำไว้ที่
ไมเคิล
สี่สิบแปด นัด สามแฮตทริก
ลองมาก็ฟานิสเตอร์ลอย
อ่า แล้วคุณคิดดูดิ แปด นัด สามแฮตทริก
อ่า เหมือนนักกีฬาวิ่งอ่ะ มึงวิ่งร้อยเมตรสถิติเดิมมึงสิบวิ แต่ฮาแลนด์กูบอกกูเก้าสามเก้าสามวิกูได้ร้อยเมตรละ
ก็สม
แบบฉีกอ่ะ
สมฉายาปีศาจ
เออ
แล้วก็เมื่อวันอังคารใน ยู ซี แอล นะ ที่เปิดบ้านเจอโคเปนเฮเกน เขาก็ยิงไป
สองเมตรนี่
สอง เม็ด
เออ
ก็เลยทำให้เขาตอนเนี้ยใน ยู ซี แอล อ่ะเขาลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสอง นัดนะแต่เขาทำไปแล้ว
อ่า
ยี่สิบแปด ประตู
มากกว่าจำนวนนัดที่เล่น
โคตรโหด
โหดสัตว์รัสเซีย
แล้วก็ อีกอีกสถิติหนึ่งนะ ที่แบบแม่งไม่ไว้หน้าพวกดาวยิงตำนานเลยนะ
เออ
ก็คือ หนึ่งร้อย นัดในอาชีพ คืออันดับสองโรมาริโอทำไว้ที่ เก้าสิบ ลูก
อ่า
แต่ Erling Haaland ทำไป หนึ่งร้อยสาม ประตู ก็คือมากกว่าจำนวนนัดอีกแล้วนะ
อ่า
แม่งแบบ ไม่ไว้หน้ารุ่นพี่เลยอะ
ต้องยอมรับแล้วรางวัลบัลลงดอร์ปีหน้านะ
อืม
จับตาดูได้เลย กูว่าไอ้เฮียนี่แหละ
น่า คือผมว่าไม่หนี
อ่า
ผมดูบอลมาผมก็ enjoy กับการที่เมสซี่และโรนัลโด แข่งตีคู่กันมานะ
อืม
ในอายุประมาณเนี้ยของฮาแลนด์เนี่ยเมสซี่และโรนัลโดยังยิงไม่เท่าฮาแลนด์นะ
อ่า อ่า อ่า
ถ้าเขารักษาความพิษความฟิตและสภาพร่าง
ความฮิต ความฮิต
เออคนชอบไงความฮิต
<laughs> โอเคโอเค
เอ้ยผมก็ไหลลื่นไปแล้ว
เออความฟิต ความฟิต
ถ้าเขารักษาความฟิตแล้วก็สภาพร่างกายได้แบบเมสซี่โรนัลโด ผมคิดว่าเขาเนี่ยแหละจะมาทำลายสถิติต่างๆของเอเลี่ยนทั้งสอง
อืมอันนั้นเอเลี่ยน อันนี้ปีศาจ
อันนี้ปีศาจ
อ่า
และนี่คือสถิติต่างๆของปีศาจลูกหนังเออร์ลิงฮาแลนด์
เออร์ลิงฮาแลนด์